อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
เท่าไหร่คะพี่ พี่เติร์กสวัสดีค่ะ เออ พี่เติร์กคะ เมย์มีเรื่องรบกวนหน่อยได้ไหมอะคะ
ผมไปส่งข้าว แล้วก็เจอพวกโรคจิตอ่ะกำลังลวนลามน้องเอมกับน้องเมย์ผมก็เลยรีบพาสองคนออกมาครับ
แล้วผมเนี่ยแหละครับที่เป็นคนพาหนีเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยปลอดภัยได้ว่าผมเลยซ้อนมอไซค์ผมออกมาเลยติดๆลงมาเลยเนี่ยผมบอกเลยผมเนี่ย life saver เลยเนี่ยทุกคนปลอดภัยได้เพราะผมครับผม
โอเคค่ะ
แล้ว เมย์คิดว่าวิธีเนี้ยมันจะได้ผลเหรอ
คือเมย์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเพจนั้นจะเล่นอะไรเอมอีกหรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะครับน้องเมย์ แล้วน้องเมย์เนี่ย มีหลักฐานหรือยังครับว่ารูปน้องเอ็ม โดนตัดต่อ
พี่ก็ดูออกเหรอคะว่าตัดต่อ
ดูออกสิครับ น้องเมย์อาจจะไม่รู้นะแต่ว่าพี่เนี่ย เซียนด้านนี้ แถมยังรู้อีกด้วย ว่ารูปใครมาตัดต่อ
ใครวะ
แป๊บ นี่ คนนี้ โทโมเอะ มิชิมะซัง
โทโมเอะ อ๋อค่ะ
แล้ว มึงรู้ได้ไงวะว่ามันเป็นคนเนี้ย
พอดี กูเป็นแฟนคลับเขานะ แค่เห็นภาพปูเตียงก็จำได้ละ
ยังไงก็ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะมีหลักฐานแบบนี้น่าจะช่วยเอมได้เยอะเลย
แหมซื้อไปตุนเหรอครับน้องเมย์
ซื้อไปฝากเอ็มด้วยค่ะ
เฮ้ยให้เติร์กเอาไปส่งที่ห้องเอมได้นะมันยินดีไปอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อน
แต่ว่าช่วงนี้เอ็มยังไม่อยากเจอใครอะค่ะ
อ๋อ
แต่เมย์ก็อยู่กับเอ็มตลอดนะคะช่วงนี้พี่แม็กไม่ค่อยว่าง อืม เอม เอม พี่แม็กว่ายังไงบ้างอะเขาว่างมาให้สัมภาษณ์ปะ
พี่แม็กบอกว่า พี่แม็กยังไม่ว่างเลยแก
อืม งั้น ฉันอัพข้อมูลเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ พี่คะ พี่ช่วยเอาบทความนี้ลงวารสารของมหาวิทยาลัยให้หน่อยได้ไหมคะ นี่ค่ะ
งั้น พี่ขออ่านก่อนแล้วกันนะ ถ้าดีเดี๋ยวพี่ลงให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้ะ
เฮ้ ไอ้เติร์กไอ้เติร์กเติร์กดูนี่ดิ มีคนแชร์คลิปสัมภาษณ์เต็มเลยเว้ยจะดังก็ข่าวนี้แหละ
เฮ้ยกูว่าน้องเมย์ก็เขียนดีอยู่นะเว้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยเหรออยู่ๆไปชมน้องเมย์ทำไมเนี่ย เอ้ยอย่าบอกนะจะเปลี่ยนเป้าหมายนะ
ไร้สาระ
มึงจะเปลี่ยนเป้าหมายยังไงก็ช่างเลย แต่อย่าเปลี่ยนมาหาคนที่กูชอบกันแล้วกัน
ใครวะ
กูไม่บอก
เอม ดูนี่ดิ มีคนมาให้กำลังใจเอมเยอะเลยอะ แถมเขายังช่วยกันกด report เพจนั่นด้วยนะ เราว่าตอนเนี้ย แกกลับไปเรียนได้แล้วนะ
เป็นไงบ้างแก หายหน้าหายตาไปเลยนะ โอเคใช่ไหม
สวัสดีจ้ะ พี่อยากขอสัมภาษณ์เราหน่อยได้ไหมอะ
ผมอะนะรู้หมดแล้วไอ้เรื่องลูกศิษย์คุณที่ไปโดนไซเบอร์บูลลี่ในโลกออนไลน์มา ทีนี้ผมก็เลยคิดที่จะทำแคมเปญต่อต้านไอ้ไซเบอร์อะไรนี้ขึ้นมาตัวนึง แต่ทีนี้มันมีอย่างนี้ผมคิดว่าผม จะเอาลูกศิษย์ของคุณคนนี้ มาเป็น PR ประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลย คุณว่าไง
จะไม่ดูเป็นการเกาะกระแสเด็กไปหน่อยหรอคะอาจารย์
มันทำไมอ่ะยิ่งมีกระแสก็ยิ่งดีสิครับครู การกลั่นแกล้งและทำร้ายกันบนโลกออนไลน์หรือที่เราเรียกกันว่าไซเบอร์บูลลี่นั้น มันเป็นอันตรายต่อผู้ที่ถูกกระทำ ซึ่งตอนนี้ผมในนามของคณบดีของคณะแมสคอมได้เล็งเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ที่ถูกกระทำยิ่งที่มีกรณีหนึ่งในประเทศทางแถบประเทศยุโรปมันมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่โดนไซเบอร์บูลลี่ถึงขั้นฆ่าตัวตายเพื่อหนีความอับอายเมื่อเห็นถึงภัยแบบนี้ผมจึงได้คิดทำแคมเปญขึ้นมาตัวหนึ่งนั่นคือหยุดทำร้ายกันบนโลกออนไลน์ Stop Cyber Bully การกระทำเพจปลอมที่ใส่ร้ายกันแบบนี้มันมีความผิดตามกฎหมายนะครับและผมก็ขอเตือนคนที่แชร์เพจปลอมว่าสิ่งที่คุณกำลังทำกันอยู่เนี่ย มันผิดกฎหมายและก็มีความผิดสถานเดียวกันกับคนที่ทำเพจปลอมขึ้นมานะครับ
คณบดีเราแม่ง อยู่ในกระแสตลอดเลยว่ะ แม่งไม่เคยพลาดเลยดูดิ
จริง
ของจริง
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์กรุ๊ป
เรื่องเพจแอนตี้เป็นเรื่องหลอกลวงครับผมเขาทำไปเพราะว่าแค่อิจฉา
ทำเป็นรอกอกระแส ก่อนหน้านี้ไม่เห็นทำอะไรเลย
แล้วนี่กำไรใครคะ
หรือว่าเธอแค่หลอก มันก็ยังไม่มั่นใจหรือ